กับ Mix Review นะครับผม วันนี้เราจะมาดู อะแดปเตอร์ชาร์จถ่านนะฮะถ่านชาร์จนะครับผม อันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผม มาดูกันเลยนะครับ เป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีรายละเอียดด้านหลังนี้ มันเขียนว่า ไฟ input นะฮะ100ถึง240 โวลต์นะฮะ AC 50ถึง60 เฮิรตซ์นะฮะ Output 1.2 โวลต์นะฮะ DC 2,000 มิลลิแอมป์นะฮะ มีอยู่ นี่นะครับ 4 ก้อนนะครับฐานมันไม่มียี่ห้อติดนะครับผมมาซื้อดูว่า มันจะใช้ดีหรือเปล่าเนาะพร้อมกับสายตัวนี้นะครับผม ไม่มียี่ห้อติด ไม่รู้ว่ามัน จะดีแค่ไหนนะครับ แล้วก็มันก็มีถ่านนะฮะ ที่ซื้อมา พร้อมกับถ่านตัวชาร์จนะครับ BTY นะครับผมยี่ห้อนี้ เห็นว่าราคามันถูกดีนะครับผมจะลอง ซื้อมาเทส ใช้งานดูนะครับว่ามันจะทนไหม ใช้คู่กับตัวนี้เวลาชาร์จแล้วมันจะ ชาร์จนานไหมสเปคของตัวนี้นะมันบอกว่ามันสามารถชาร์จเร็วได้นะครับ Super Quick Charger นะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นคำโม้หรือว่าจริงนะฮะเราต้องมาดูกันว่า มันชาร์จได้เร็วจริงหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเราจะมาลองเสียบชาร์จดูนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่า แกะสายก่อนนะครับ แล้วผมจะแกะถ่านก่อนนะ แกะทุกลูกเลย ผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยว แกะยากมากโอเคแกะออกมาก่อนนะครับผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ่าน ที่ซื้อมาแล้ว มันสามารถใช้งานได้เลยหรือไม่หรือว่า ต้องชาร์จก่อนนะ ดูสถานะตรงนี้นะมันจะมีสถานะบอกตรงนี้เนาะ ความจุของ ถ่านตัวนี้นะครับผม AA นะครับ 4,600 มิลลิแอมป์นะครับผม โวลต์ 1.2 โวลต์นะฮะตัวนี้ ลองเสียบดูนะครับ โอเค โอเค เปิดไฟ โอเคนะครับ ก็จะขึ้นอย่างนี้นะผม เหมือนถ่านมันยังไม่เต็มนะผม เหมือนมันมีแค่ขีดเดียวนะครับ น่าจะต้องชาร์จก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่า ชาร์จนานเท่าไหร่นะครับผม มี status บอกอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจมัน ใน รายละเอียดของ charger ตัวนี้ผมบอกว่าชาร์จเร็วนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะ โอเค เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับผม ทิ้งไว้ลองชาร์จสักครู่หนึ่ง ชาร์จสัก10 นาที ก้อนที่3นะครับ ขึ้น2ขีดแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเต็มเร็วหรือเปล่าเนาะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้สักครู่หนึ่งครับ ถ้ามันเต็มแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันใช้เวลากี่นาทีนะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เราชาร์จถ่านตัวนี้นะครับ ประมาณ 20 นาทีนะครับผม ก็ ยังไม่เต็มนะฮะ ก็อาจจะต้องชาร์จนานกว่านี้นะครับ แต่มันรู้สึกว่ามันก็ยังขึ้นอยู่นะฮะเหลืออีกขีดสุดท้ายนะครับ มันยังไม่เต็ม โอเค เดี๋ยวผมจะลอง ใส่กับไฟฉายตัวนี้นะครับผม โอเคครับ <coughs> หลังจากที่เราลอง test ชาร์จถ่านตัวนี้นะครับผม ก็ มันก็ใช้ได้นะครับ ผมใส่กับเนี่ยหลอดตัวนี้ ไฟฉายของ ตัวนี้นะครับ ใน นี่นะครับ ใน3ก้อนนะฮะ เป็นไฟฉายที่ใช้ถ่านตัวนี้3ก้อน ลองเปิดดูนะครับผม ก็สว่างดีนะครับนะ สว่างได้นานอยู่นะครับผม สว่างถือว่า ประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะครับ ในการสว่างจ้าประมาณนี้นะครับ เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนยังไม่หมดนะครับผม แต่ว่าไฟมันก็จะรีลงหน่อยๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับ แต่ว่าผมสั่งซื้อ เจ้าถ่านยี่ห้อเดียวกันนะครับผม แต่ว่าจะเป็นไซส์ AAA นะครับผม ตัวนี้เป็นไซส์ AA เฉยนะครับ ตัวนี้เป็น AAA แต่ผมยังไม่ลองใช้ดูนะครับ ยังไม่ลองใช้เลย แต่ว่า ตัวที่ชาร์จถ่านตัวนี้ก็ชาร์จไอตัวถ่านตัวนี้ได้นะครับนี่ ชาร์จตัวนี้ได้ชาร์จได้ทั้งสองแบบนะครับผม ในความจุตัวนี้ในความจุ 3,000 แอมป์นะครับผม ต่างจากเจ้าตัวนี้นะครับผม ในความจุ 4,600 แอมป์นะครับผม ก็ถือว่าที่ใช้ดูลองชาร์จดูนะครับ 2-3 ครั้งนะฮะก็ยังชาร์จได้ ปกตินะผมชาร์จทีหนึ่งก็ใช้ กัน ก็ประมาณ 10 ชั่วโมงน่าจะถึงอยู่นะใช้ยาวๆนะ10 ชั่วโมงได้อยู่นะครับ10 ชั่วโมง แต่ว่าไฟมันก็จะหรี่ลงนะฮะหรี่ลงค่อยๆหรี่ลงเนาะมันก็จะไม่หมดไปเลยนะครับ แล้วก็พอไฟมันหมดก็ชาร์จด้วยตัวเจ้าตัวนี้นะผมSuper Quick นะครับ Super Quick Charger นะครับ ชาร์จได้เร็วอยู่นะครับ ก็ใช้มา 2-3 ครั้งชาร์จไปแล้ว 2-3 ครั้งก็ถือว่าโอเคนะครับผมใช้ได้โอเคครับ ก็มาสรุปย่อๆนี่ไม่เกี่ยวนะนี่ถ่าน ก็สรุปย่อๆแค่นี้นะผมสำหรับเจ้าถ่าน BTY นะผม ก็เพิ่งเคยเห็นไม่เคยได้ใช้นะครับเป็นถ่านชาร์จที่ราคาถูกดีนะครับ ราคาถูกแล้วก็ ซื้อมาแล้วก็ชาร์จได้ปกตินะครับ แต่ต้องดูระยะยาวนะครับผมว่าจะชาร์จได้นานแค่ไหน เท่าที่ชาร์จ 2-3 รอบก็ชาร์จได้โอเคครับ โอเควันนี้ก็พบกับ ตัว ผมนะครับมิกรีวิวแค่นี้นะครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับผม bye bye นะครับกับมิกรีวิวครับผม